เดี๋ยวมาให้ดูงานสั่งตัด ของลูกค้านะครับ ตัวนี้ เป็นหนังแกะสลับสีนะครับ เป็นหนังแกะสีน้ำตาลเข้มนะฮะสีน้ำตาลออกแทน สีเหลืองนะครับ สีม่วง นี่ครับ เป็นหนังแกะหมดเลยนะครับ หนังแกะสลับสี คู่นี้นะครับ มีทั้งหุ่นไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะครับ ใส่ได้ทั้งพี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะติดฟันหนังนะครับ เสริมพื้นกลาง นะครับ ตัวพื้นกลางตรงนี้นะครับ มีทั้งสีขาวและสีดำนะครับ เลือกสีได้ ส่วนตัวพื้นนะครับ ตัวนี้เป็นพื้น rubber sponge นะครับ ลายคลื่น สี เหลืองนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ หนังแกะ ซับในเป็นหนังนะครับ ซับในหนังแท้ นี่ครับ หากพี่ท่านไหนสนใจนะครับ สามารถ ติดต่อหน้าโปรไฟล์ได้นะครับ เข้ามาสั่งตัดกันได้ครับแบรนด์ Long Baht ครับผม สวัสดีครับ